ใครที่ซื้อบ้านแล้วไม่ได้อยู่มาฟังทางนี้ค่ะคนอาจจะยังลังเลว่าจะปล่อยเช่าหรือว่าขายไปเลยความลังเลที่ผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาที่ซื้อด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจกะว่าจะสร้างครอบครัวเล็กๆ
ค่ะ ด้วย บ้าน
ที่มีแค่พ่อแม่แล้วก็ลูก แต่ก็ด้วยโจทย์ชีวิตที่มากมายทำให้ไม่เป็นดังฝันทำให้ต้องพับความฝันของตัวเองทำความต้องการของสมาชิกในบ้านเดี๋ยวก่อนนะคะสำหรับใครที่ซื้อบ้านกับโครงการพฤกษานี้เลยจะพามาเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินกันดีกว่าค่ะ
แต่ว่า วัน
การมีบ้านแล้วจะปล่อยเช่าไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้เลยมีประสบการณ์ตรงมาแชร์ให้เพื่อนๆกันค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือการจัดบ้านให้ดูสวยแล้วก็มี taste ค่ะที่
ลูกค่ะ
taste เดียวกับเรานะคะ มักจะชอบ และก็หลงใหลในบ้านของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ลูกค้าต่างชาติจะมี request เฟอร์เพิ่มบ้าง บางอย่างเขาก็ซื้อเข้ามาเองค่ะไหนให้ได้เราก็จัดให้
ค่ะ
อันไหนมากเกินไปเราก็เจรจาต่อรองนะคะครัวต้องสวยสะอาดมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบค่ะ
ห้อง
จุดขายของบ้านเลยนะคะ มีพื้นที่ทำงานสำหรับ work from home แล้วก็ที่สำคัญถ้ามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะยิ่งดีไปเลยค่ะ แต่ว่าแอบกระซิบนะคะ ค่าเน็ตผู้เช่าจะต้องจ่ายเองนะ มีพื้นที่ซักล้างให้เป็นสัดส่วน
ห้องนอน
ก็ต้องมีเฟอร์ให้ครบนะคะ บางทีเราอาจจะจัดให้แม้กระทั่งชุดเครื่องนอนใหม่ไปเลยค่ะ มีสนามหญ้า
ค่ะ
เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านดูร่มรื่นไปอีกค่ะ เอาแบบให้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแบบนี้นะคะ
ถ้า
เราจะได้ค่าเช่ามากกว่าเงินที่ต้องผ่อนธนาคารไปอีกค่ะ
แล้ว
ถ้าเราเอาค่าเช่าทั้งหมดเนี่ยไปจ่ายธนาคาร ก็เป็นการโปะบ้านไปในตัวไปอีก ครั้งหน้าเดี๋ยวเลยจะหาเทคนิคดีๆมาแชร์ให้ฟังอีกนะคะ